ทุกคนจุสวัสดีค่ะ นานๆจะลงคลิปสักที <laughs> ก็ไม่รู้ว่าจะยุ่งอะไรเยอะแยะหรอกจูทั้งๆที่ไม่ได้ทำงานประจำนะ คือเดือนที่แล้วนะไป Spain มาจริงๆอ่ะครอบครัวเราอ่ะไป Spain มา ห้าหก ครั้งแล้ว ก็ยังจะไปต่อเรื่อยๆค่ะ เพราะว่าที่ Spain อ่ะสวยมากอากาศดีเนาะ ส่วนใหญ่เราก็จะไปเมืองชายฝั่งทะเลมากกว่านะ เพราะว่าเราอยู่ฟินแลนด์กันเนาะ เราก็จะหนีหิมะอะค่ะไปรับแสงแดดที่นั่นก็จะวนไปเรื่อยๆค่ะ เกือบจะครบและเมืองชายฝั่งทะเลที่ Spain <laughs> ไปล่าสุดนี้ก็เมื่อเดือนที่แล้วนะที่ Benidorm ก็เดี๋ยววันนี้จะมาเล่าให้ฟังค่ะว่าที่ Benidorm เนี่ยมีอะไรให้เราเที่ยวบ้าง เผื่อว่าเพื่อนๆบางคน plan ที่จะไปเที่ยวที่นั่นก็จะได้มีข้อมูลเบื้องต้นเนาะ วันนี้พวกเราก็บินด้วยสายการบินนอร์วีเจียน ภาพมุมสูงตรงนี้คือสวยมากทุกคน โชคดีบินตอนกลางวันด้วยไงเลยได้ภาพสวยๆ ฟ้าสีครามเหมือนภาพวาดแบบนี้มาฝากทุกคนด้วยจ้ะ ผ่านไปสี่ชั่วโมงก็เข้าสู่ Spain แล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นภาพเบื้องล่างของประเทศ Spain กำลังจะ landing แล้วค่ะ จุมีอยู่ สามสี่ เหตุผลนะคะว่าทำไมคนในยุโรปเนี่ยจึงชอบมาเที่ยวที่ Spain ข้อหนึ่งเนาะจุมองว่าวีซ่าก็คือสะดวกสบายเนาะสามารถเดินทางได้ภายในยุโรปไม่ต้องขอวีซ่า สองก็คืออากาศดีมากแม้ในช่วงฤดูหนาวของประเทศอื่นๆเนี้ยที่ Spain ก็ยังแบบมีแสงแดดแล้วก็ยังอุ่นอยู่นะคะทุกคนอากาศไม่ติดลบ สามก็คือค่าครองชีพถูกมาก ถือว่าถูกนะถ้าเทียบกับฟินแลนด์อย่างเงี้ยคือฟินแลนด์ค่าครองชีพสูงมากอะค่ะ สี่ จูว่าผู้คนน่ารักนะ เวลาเราเข้าไปซื้อของในร้านค้าเนี่ยเขาจะไม่มากดดันแบบเฮ้ยเธอต้องซื้อเธอเอาอันนั้นไหมเธอเอาอันนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยมันรู้สึกสบายอะไม่เหมือนไปตุรกี <laughs> แอบเมาส์เบาๆว่าที่ตุรกีไม่ happy เลยเวลาเข้าไปซื้อของในร้านตอนนี้พวกเราก็ landing เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ สิ่งหนึ่งที่ต้องรีบทำให้ไวเลยก็คือเปลี่ยนเสื้อผ้าเป็นหน้าร้อนจ้ะทุกคน เพราะว่ามาจากฟินแลนด์ทั้งเสื้อกันหนาวรองเท้าใดๆ คือสำหรับหน้าหนาวกันหิมะอะค่ะ มาที่นี่ต้องเปลี่ยนให้เร็วเลยค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็รอรถเช่าอยู่นะป๊าป๊าเช่ารถเราจะเช่ารถเที่ยวกันทั้งสัปดาห์เลยจ้ะ
แล้ววันนี้รอบนี้เราได้คันนี้จ้ะป๊าป๊าเช่าคันนี้ เอ็ม เค ก็คือ เอ็ม จี นั่นเองที่ฟินแลนด์จะเรียก เอ็ม เค เนาะ
แล้วเวลาเดินทางพวกเราก็จะไปกับ จี พี เอส มือถือแบบนี้นะคะ เลยบ้างหลงบ้างเป็นเรื่องธรรมดาค่ะทุกคนสนุกมากเลย ส่วนใหญ่ถ้ามาเที่ยวที่ยุโรปเนี่ยถ้าเกินสี่วันนะ พวกเราจะเช่ารถขับกันเองจ้ะ คือสะดวกสบายแล้วก็ที่นี่ค่าเช่ารถถูกมาก แล้วก็น้ำมันก็ถูกเช่นกันค่ะ แล้วนี่ก็คือสภาพอากาศของ Spain นะเดือนกุมภาพันธ์นะทุกคน มีแสงแดดอบอุ่นแล้วก็แบบชิลมาก วันนี้อากาศในตอนกลางวันแบบนี้ประมาณ สิบเก้า องศาจ้ะ ตอนนี้กำลังเดินทางไปที่โรงแรมที่พักนะคะ ข้อมูลเพิ่มเติมสำหรับเพื่อนๆที่จะมาที่ Spain นะคะ ก็คือกลางวันเนี่ยเขาอุ่นกำลังดี แต่ว่าเมื่อไหร่ที่ไม่มีแสงอาทิตย์ หมายความว่าประมาณสักหกโมงเย็นหรือตอนกลางคืนนะคะ อากาศจะเย็นนะ ยังไงอย่าลืมเอาเสื้อกันหนาวแบบบางมาด้วยนะสำหรับคนขี้หนาวแบบจุ <laughs> แล้วตอนนี้เราก็มาถึง Benidorm แล้วนะคะทุกคน เลนตรงกลางสีแดงนั้นสำหรับจักรยานสกูตเตอร์หรือว่ารถผู้สูงอายุนะ คือพอเห็นบรรยากาศเห็นแสงแดดแล้วแบบคือน่าเที่ยวมากอะทุกคน ไม่ว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหนๆก็แล้วแต่ ถ้าอากาศดีนะ ทุกอย่างจะดีไปหมดเลยค่ะ คือไม่ร้อนเกินไปไม่หนาวเกินไปอย่างเงี้ย
เข้ามาในห้องสิ่งที่ต้อง ดูอย่างแรกเลย มีครัวให้เราหรือเปล่า มีทุกคนนี่มีเตา แล้วก็ อ่ะ ชั้นเก็บของ มีไมโครเวฟ แล้วก็ นี่จานแก้วอยู่ตรงนี้ ตรงนี้เป็น อาขยะ นี่คือตู้เย็นเอาของใส่ไปแล้วเล็กเล็กน้อย แล้วก็ ช้อนทัพพีใดๆ ชั้นล่างเป็นนี่ <laughs> กลัวไม่มีกระทะ ปรากฏว่ามีกระทะหม้อครบจ้า
ก็คืองี้ค่ะทุกคน ก็คือถ้าเรามาเที่ยวเกิน
นี่เลยครัว
สาม วันแล้วกันเนาะ ดิฉันผู้ห่างอาหารไทยไม่ได้ ก็จะรู้สึกลงแดงอะค่ะ ถ้าไม่ได้กินอาหารไทยสัก สองสาม วันอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นการเลือกโรงแรมเราจะเลือกที่มีครัว แล้วจูก็จะเตรียมอุปกรณ์ทำอาหารเบื้องต้น พอประทังชีวิตเนี่ยมาด้วยคือถุงสีดำเนี่ยคืออุปกรณ์จูค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพริกผงชูรสหรือรสดีต่างๆนานาที่แบบสามารถทำอาหารเล็กๆน้อยๆกินได้อะค่ะ คือวันสองวันนะขอให้มีความเผ็ดเข้าสู่ร่างกายสักนิดนึงก็จะมีพลังอะค่ะ ตกตอนเย็นมาชมบรรยากาศสวยๆแบบนี้จากที่ชายหาด อากาศดีเนี่ยผู้คนจะมาเดินรับแสงแดดมาเดินชิลกันเยอะมากเลยค่ะทุกคน ส่วนใหญ่ที่เมืองนี้นะจะมีผู้สูงอายุเยอะมาก เพราะว่าเป็นเมืองที่เหมาะสำหรับผู้สูงอายุที่อยากจะมาพักผ่อน ที่นี่เขาอำนวยความสะดวกให้หลายอย่างนะ ทั้งรถไฟฟ้าสำหรับผู้สูงอายุ แล้วก็มีเลนสำหรับขับขี่ที่ปลอดภัย ผู้สูงอายุที่อาจจะเดินเหินไม่สะดวกก็สามารถเช่ามาใช้บริการ แล้วก็สามารถที่จะท่องเที่ยวไปในที่ต่างๆได้แบบสะดวกสบายมากค่ะ เดินสักพักก็เริ่มจะหิวแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวไปหาอะไรทานกันค่ะ
คือ ชิ้นใหญ่มากอ่ะ
มีกินคนเดียวหมดนะมิ
กินทั้งหมู่บ้านอ่ะ
กินคนเดียวหมดนะ
ของพี่แก
โอ้โห มาชิ้นขนาดนี้ อยากมีน้ำจิ้มแจ่วเนาะทุกคน เช้าวันรุ่งขึ้นพวกเราขับรถขึ้นเขากันค่ะ เป็นวันที่จะออกเที่ยววันแรก วันนี้จะพาไปเที่ยวน้ำตกจ้ะ น้ำตก Algar อ่านถูกหรือเปล่าไม่รู้นะ <laughs> ว่ากันว่าน้ำตกแห่งนี้นะทุกคน สวยดั่งพลอยสีฟ้า แล้วก็น้ำเนี่ยสะอาดใสดั่งคริสตัลเจียระไน <laughs> โอ้โห อยากเห็นแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวไปดูค่ะว่าจริงสมคำล่ำลือไหม แล้วในระหว่างเดินทางนะ จูก็จะสังเกตสองข้างทางว่า เอ๊ะ นั่นเขาปลูกอะไรกัน ทำไมเขาต้องคลุมด้วยมุ้งแบบนั้น ต่อมาจึงได้รู้ว่า อ๋อ นั่นน่ะคือสวนของอะโวคาโดค่ะทุกคน แล้วสองข้างทางที่นี่นะ ก็จะปลูกทั้งอะโวคาโด สวนส้ม แล้วก็มะนาว มะนาวเลมอนที่เป็นลูกสีเหลืองๆนะคะ เยอะมากเลยเต็มสองข้างทาง เดินทางประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็ถึงที่หมายแล้วค่ะ
มีตลาดส้มตรงที่จอดรถด้วยอ่ะ ถุงใหญ่มากนะ ลูกใหญ่มากด้วย สี่ยูโร
แล้วตรงบริเวณที่จอดรถนะทุกคน ที่เห็นต้นไม้ใหญ่ๆเนี่ยคือต้นอะโวคาโดทั้งนั้นเลยนะ คือที่เนี่ยเขาปลูกเป็นเหมือนแบบไม้ประดับบ้านน่ะ ต้นใหญ่ๆตรงนู้น ตรงนั้นนะคะ หน้าร้านอาหารก็ต้นอะโวคาโดเหมือนกัน อ่ะเดี๋ยวเราจะเดินไปที่น้ำตกกันนะ ใช้เวลาประมาณ สิบ นาทีค่ะ ส่วนชื่อน้ำตกตามที่จุกขึ้นให้เนี้ยนะคะ เสียค่าผ่านประตูคนละ สี่ ยูโรค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงน้ำตก Algar กันแล้วจ้ะทุกคน ดูสิสวยใสดั่งคริสตัลเจียระไนสมคำล่ำลือหรือเปล่า เดี๋ยวขึ้นไปต่อ ก็ด้วยความที่น้ำมาสวยแล้วก็ใสมากอะค่ะทุกคน นักท่องเที่ยวก็ขอนิดนึง ขอสัมผัสน้ำนิดนึง จูก็หนึ่งในนั้นเหมือนกันค่ะ ส่วนคู่นี้เขาขอสัมผัสน้ำด้วยการเดินลุยแบบนี้ใช่ไหม ยังไม่พอสำหรับคู่นี้ทุกคน
ความใสของน้ำไม่ได้
ขอกระโดดแบบนี้เลยค่ะ หลังจากที่เราเดินขึ้นบันไดมาแล้วก็เดินลึกเข้ามาอีกนิดนึงก็จะมาเจอชั้นนี้จ้ะทุกคน น้ำใสมากอะ หลายๆคนก็จะขอสัมผัสน้ำตรงนี้อะจ้ะ คือแบบสวยธรรมชาติมากๆเลยค่ะ โขดหิน แต่ก็มีแอบลื่นนะ จูเห็นนักท่องเที่ยวท่านหนึ่งลื่นล้ม เขาคงจะเหยียบตรงตะไคร่น้ำอะ พวกเราก็ใช้เวลาเสพธรรมชาติอยู่ประมาณชั่วโมงกว่าๆนะคะทุกคน เก็บภาพสวยๆกันเสร็จเรียบร้อยละ ก็ได้เวลาอาหารเที่ยงจ้า ก็เดี๋ยวจะพาไปทานอาหารเที่ยงที่นี่ค่ะ
ที่ Spain ก็คือต้นอะโวคาโดกับต้นส้มต้นมะนาวเนาะ เยอะมากแล้วก็เป็นเหมือนไม้ประดับเลยนี่คือต้นอะโวคาโดนะลูกเต็มเลย ปลูกอยู่หน้าร้านอาหารด้วย ดกๆเลยอะเยอะมาก แล้วมีวางขายอยู่ที่หน้าร้านด้วย <laughs> กิโลละสี่ยูโรทุกคน นี่ เดี๋ยวเข้าไปทานอาหาร
เอ้า เดินเข้ามาข้างในทุกคน มีต้นมะละกออีกอะ มีลูกซะด้วยนะ ลักไปทำส้มตำก่อนนะ <laughs> ส่วนอาหารเที่ยงของพวกเราในวันนี้ก็คือปาเอย่า เขาออกเสียงประมาณนี้นะ มันเป็นอาหารประจำชาติอย่างหนึ่งของ Spain เนาะ คือถาดใหญ่มาก เขาบอกว่าเนี่ยถาดเนี้ยสำหรับสองคน แต่กินกันสามคนยังไม่หมดเลยค่ะ มันจะเป็นลักษณะแบบว่าใส่ประเภทเนื้อ ใส่ผัก ใส่ข้าวไปด้วยกันเลย แล้วก็ทำให้สุกในเวลาเดียวกันน่ะ อารมณ์จะคล้ายๆเหมือนกินข้าวหมกอะ ข้าวหมกไก่ทำนองนั้นนะคะ
เต็มไปด้วยต้นอะโวคาโด ในที่จอดรถ แล้วลูกแบบเยอะมากอ่ะ
หลังจากที่ทานข้าวกันแล้ว เราก็จะเดินทางกลับ ดิฉันก็ยังไม่วายที่จะสะออนต้นอะโวคาโดค่ะทุกคน
เพชรกินเนม นู่นก็อะโวคาโด ตรงนู้นก็อะโวคาโด
ค่ะทุกคนสำหรับ Benidorm อี พี หนึ่ง นี้เราก็จะเที่ยวกันประมาณนี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวมันจะยาวเกินไปค่ะ เดี๋ยว อี พี ที่สอง จุจะพาไปชมทะเลสาบกลางหุบเขาค่ะทุกคน คือสวยตะลึงมากขอบอก แล้วช่วงท้ายนี้จูขอบคุณทุกๆคนนะคะสำหรับการรับชมยังไงฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆจ้า แล้วเจอกันใน อี พี ที่สองนะคะ บ๊ายบายค่ะ